ธรรมชาติสวยงามจ้าทุกคน ดอกหางนกยูงจ้า สวยงามมากๆเลย ธรรมชาติ ธรรมชาติคือชีวิต ชีวิตคือธรรมชาติ สวยงามจ้า พึ่งพาซึ่งกันและกัน ความสวยงามของธรรมชาติทำให้จิตใจของคนเราเบิกบานมีความสุขได้นะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยจ้า หางนกยูงจ้า ค่ะ ชมความสวยงามไปด้วยกันนะคะทุกคน สีสันสดใสสวยงาม สวยงามมากจ้ะ นี่แหละค่ะ ธรรมชาติเราต้องดูแลธรรมชาติกันนะจ๊ะทุกคน ธรรมชาติพึ่งพามนุษย์ต้องพึ่งพาธรรมชาติ ชีวิตก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือชีวิต พึ่งพาซึ่งกันและกันค่ะ แค่นี้ก็เบิกบานใจเห็นไหมคะทุกคน สวยงามมากๆเลย ชมสวยงามกันต่อให้จบนะคะทุกคน ดูสิ ดูสิ ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ปรารถนาสิ่งใดก็สมความปรารถนานะจ๊ะ นี่จ้ะ หางนกยูงจ้ะ สวยงามมากๆเลย ต้นใหญ่มากค่ะ ต้นอายุนี่ก็น่าจะเป็น100 ปีแล้วค่ะ มันนานมากจริงๆนะคะ ต้นนี้อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งนานมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหมจ๊ะ ช่วยกันดูแลธรรมชาตินะจ๊ะทุกคน ธรรมชาติเขาก็ดูแลเราอยู่แล้ว กรองอากาศให้เราได้หายใจกันจ้า ชมกันให้จบนะคะทุกคน สวยงามมากๆเลย ต้นมันใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ สวยงามตามธรรมชาติ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ คิดปรารถนาสิ่งใด สมความปรารถนาทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า